เริ่มแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมเทอรี่แห่ง SIAMSOUL บอสใหญ่แห่งแก๊งนี้ วันนี้พวกเราก็พร้อมกันที่จะไป งานรับน้องแก๊งครั้งที่2บรรยากาศ โคตรอ่ะไข่แม่งใหญ่ ดูแต่ละคนเนี่ย เมื่อคืนไปทำอะไรคนบนรถ ไปทำ
ข่มขืนเขา
คุณไปทำอะไรคน
เย็นได้เย็นแล้ว
บนรถทัวร์
เย็นได้
เย็นได้เย็นแล้ว
เย็นได้เย็นแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ครับเป็นผู้ชาย ตอนนี้นะครับเรา
ถ้าแม่งเป็นผู้หญิงนะ
เฮ้ยแว่นแว่นแว่น
เดี๋ยวมาตัว้
โอ
เฮ้ยสนาม
ตอนนี้นะครับ เรากำลัง เหมารถ 450,000
มันเป็น feeling
กำลังเหมารถ เขาเรียกว่ารถเฟอร์รี่ รถเฟอร์รี่
เป็นกระบะเฟอร์รี่กระบะเฟอร์รี่
กระบะเฟอร์รี่ไป ท่าเรือไหม เรากำลังนั่งรถเฟอร์รี่ไปท่าเรือนะครับเดี๋ยวเราจะไปถีบไอ้เหี้ยช็อตลงน้ำตรงนั้นแล้วเอา
อ้าว
นี่
ฟุกตีให้หน้าหงายแล้วนะครับ
เฮ้ยอุปกรณ์
เอา
ข้างบนดีๆจะหล่น
เบ็ดไว้ให้มันแล้วก็ให้มันอยู่คนเดียว <laughs> ตกปลาแดกกันเลยสัส
อันนี้มันตันแล้วพี่
อย่านั่งโง่เลยสัตว์
ครับ เดี๋ยว คอยดูนะครับว่าเหตุการณ์ต่อไปในความฮาของเราจะเป็นยังไงคอยดูกัน SIAMSOUL 13 TV ทีวีสำหรับคน
มาแล้ว
บ้าปัญญาอ่อน
Channel ด้วย
ประสาท
เอาใจแล้วครับ
บ๊ายบาย